ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทย
ลูก พ่อหมดสัญญางานแล้วล่ะจะกลับใต้พรุ่งนี้นะ เดี๋ยวพ่อจะไปทำเรื่องที่โรงเรียนให้ กลับบ้านมาเก็บของนะ
เป็นไรเพื่อนช่วงนี้ดูเครียดๆเป็นไรหรือเปล่า
อ๋อพอดีพ่อโทรบอกว่าจะออกพรุ่งนี้
อ้าวทำไมอ่ะ
พ่อหมดสัญญาจากภาคเหนือแล้วอ่ะ
ไม่ต้องเครียดนะเว้ยยังไงแล้วก็มีโทรศัพท์คุยกันได้ตลอดเวลา
โอเคเพื่อน
อยากกลับไปซบดินที่ที่เดิมบ้านเรา อยู่เมืองชั่วคราว ความเหงาไม่เคยจางหาย อยากกลับไปซบดิน ที่ที่จากมาไกล
นี่มีหนังยางมาเล่น
เฮ้ย เล่นอะไร
เล่นยังไงอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรหรอ
มันคืออะไรนะ ตอบ
เป่ากบ
เป่ากบ
เป่ากบ เล่นกันไหมล่ะ แบ่งทีม
ไม่ขยับเลย
ป่าลูกจะถึงบ้านละ ร้อนก็ร้อนนี่
ร้อนจังวะ
เฮ้ยพี่
เออเออเออ
เข้ามานั่งก่อนพี่มานั่งทางนี้
มีเหล้าเปล่า
เอ้ย
มีเหล้าไหม
มี นั่ง
ไปอยู่ที่นั่นภาคเหนือมาเป็นอย่างไรบ้าง
ก็เย็นเย็นอีน้องเนี่ยไปเข้าพับเข้าบาร์บ่อยถึงวันเลยเขาถึงวัน
ทำไมพี่เขาพับเขาพาบอยจังอะ มีเงินเนาะ
ไม่ได้เข้าซะหน่อย
แล้วทำอะไรอยู่ภาคเหนือ เรียนเป็นยังไงบ้าง เขาเหมือนบ้านเราไหม
เหมือน
อ้าวลูกพ่อ
อย่าห้าเท่า เอออีเท่าวะ
ลูกเดินทางมาเนี่ย กินข้าวหรือยัง
ผมกินแล้วครับแม่แต่บนรถแล้ว
ลูกๆอย่าเพิ่งเล่นกับพี่นะ เดี๋ยวให้พี่ไปอาบน้ำพักผ่อนก่อน คุณก็ด้วย
โอเค อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นพื้นที่ของทีมงานพ่อลูกแล้วก็ปลูกอ้อยอ่าแล้วก็ทำธุรกิจประมงส่งออกต่างประเทศอืม อ้าวสวัสดีสวัสดี
อ้าวสวัสดีจ้ามาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ไม่เจอกันตั้งนาน
เนี่ยเอาลูกชายมาด้วยเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้พ่อเป็นเพื่อนป้าเองนะ เดี๋ยวข้างบนมีลูกป้าข้างบนเนี่ยแนะนำให้รู้จัก นี่ลูกป้านะ ชื่อฟาอัน กาฟา ฟานี่ แล้วก็ฟาตีนะลูกนะ รู้จักกันไว้นะลูก สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ลูกอยู่ไหน
อ๋อผมผมอยู่หลังบ้านครับ
รีบกลับบ้านนะแม่ทำกับข้าวให้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงเรียนใหม่
โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับละ
โอเคแค่นี้นะลูก
โอเคครับแค่นี้ครับ
ไอเราก็ไม่มีตังค์ส่งเรียนต่อมันจะเข้าใจไหมว่า
เด็กคนที่มันอยู่หลังอะ มันแบบใส่ชุดพละ
มากโอ้ยแกก็ไม่รู้
เอาสวัสดี
สวัสดี อืมเรียนที่นี่หนึ่งปีแล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ดี
แล้วเศรษฐกิจที่บ้านอะเรื่องแบบโตๆอะไรเงี้ย
ก็ดีเหมือนกัน
ฮัลโหล
ลูกอยู่ไหน กลับบ้านหรือยัง
ยังอยู่ตรงสวนอ้อยอยู่เลย
รีบกลับบ้านนะลูกแม่ทำกับข้าวเตรียมไว้หมดแล้ว
โอเคจ้า
เฮ้ยงั้นไปก่อนนะ
แล้วพวกเราไป
บ๊ายบายเจอกัน
เจอกันเจอกัน
ร้อน
อ้าวไอ้ภพมาตกปลากับพ่อแล้วลูกมาเร็ว
ทำอะไรแต่เช้าเนี่ยร้อนก็ร้อน
ชอบที่เปล่า
เราอยู่ครับ สวยดี
สงบเนาะ ปีหน้าไปเที่ยวภาคเหนือกันนะ
โอเคครับ
อืม
เอาแต๊แต๊นะ ปอมาอยู่บ้านเกิดก็บ่ได้ต่างหยังจากภาคเหนือที่เราจากมานักหรอก ถึงอาจจะกึ๊ดเติงหาเปื้อนพ่อง แต่ก็ยังโทรหาติดต่อกันได้ และตี้อบอุ่นหัวใจก็เป็นการที่เราได้เจอผู้คนตี้น่าฮัก บ่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคใต้ หรือจะภาคไหนไหน เหมือนเป็นการบังเอิญที่เราได้มาเจอกันก่อ แต่สุดท้ายบ่ว่าจะอยู่ตี้ไหนก็คงบ่สุขใจเท่ากับอยู่กับครอบครัวเรา
ที่นี่สวยจังเลยเนาะ ผมชอบที่นี่แล้วแหละ
ไปอยู่บางเนื้อเป็นยังไงบ้างมาเนื้อเป็นอย่างไรบ้าง
ไงบ้างลูก กินข้าวมาหรือยัง
กินแล้วครับแม่
อุ๊ยเหรอ เดินทางมากินข้าวหรือยัง
ผมกินแต่บนรถแล้วครับแม่
เอายัง
เอาใหม่